แฟนคลับ Official
โอเคก็สวัสดีกันทุกคนเลยนะครับผม FightAlonez หรือจ้านั่นเองนะนั่นแหละ ตอนนี้อยู่ใน Minecraft 1.16.5 นะครับผม เป็นตัว mod นั่นเอง ตอนนี้เราอยู่ใน mod ของ Raft นั่นเอง mod Raft นะ จากคะแนนผลโหวตที่ผมไปดูกันแล้ว มันช่างน่ารักซะเหลือเกิน คนอยากเห็นผมเอาชีวิตรอด โอเค ผมก็อยากเอาชีวิตรอดให้ดูก็ได้ นะจ๊ะตอนนี้มันก็จะมืดแล้ว วันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดในแบบ Raft EP 1 พูดอะไรเยอะแยะวะ ก็อะไรไม่ได้ นี่เดี๋ยวผมไปเก็บดินกัน นี่เก็บดินก่อน ดินคือจำเป็นมากเลยสำหรับการต่อแพใช่ ปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยเสียงเกมดังไหมวะเดี๋ยวผมลดให้ก็ได้ ตรงกลางอาจจะเป็น stamina ครับผมถ้าเรา stamina เหลือ0มันก็จะติดสถานะ wither สถานะ wither เข้าใจไหมมันจะหัวใจจะลดไปเรื่อยๆครับอ้วอ้วอ้วผมก็ไม่เข้าใจว่าจะเอามันเอาออกไม่ได้เพราะมันเป็นโลกของมันนั่นแหละคือเรามีอาหารกินแน่นอนเพราะเรามีฟางนั่นเอง <laughs> ฮ่านี่มีฟางก็ดีแล้ว ปึ๊บโอเค ทำอาหารกินก่อนเลย แม่ม งับเฮ้ยเมื่อกี้อะไร โอเคนี่คืออาหารของเราในวันนี้ แล้วก็บล็อกดินต่อ โอเคเราจะทำ ของ basic กันก่อนเลยของ basic ก็คือ นี่ครับ ใช่ครับมันคือขวาน ทำขวานก่อนเลย แล้วเราจะตัดตรงนี้ไง ไปไหลไป ไหลไปเฮ้ยเหล็ก เหล็ก เหล็กคือจำเป็นมากเลยจำเป็นมากเหล็กอะถ้าเสียงมันดูแปลกๆไปก็ขออภัยด้วยว่าแบบมีเสลดติดในคอนะครับผมคือผมไม่สบาย แล้วผมจะมาอัดคลิปอย่างนี้ด้วยเป็นไงผมลงทุนขนาดไหน ลงทุนให้ผู้ชมเลยนะ ให้น้องๆให้ดู เสียงมันจะแปลกๆมัน อย่างเงี้ย <laughs> ไม่นะ เก็บของกันเลย ข้างล่างไม่มีอะไรใช่ไหมไม่มีนะ โอเคอุ้ยได้บล็อกดินมาเยอะมากเลย แล้วก็ทำปูไปเรื่อยๆปูจนต้นไม้โต นั่นแหละ ปูไปเรื่อยๆนะมันไม่มีอะไรมากนี่เอาเหล็กมาทำเป็นกล่องเพราะเราจะทำเรียกว่าอะไรนะ อยู่ไหนเอ่ยนี่ไงทำเป็นกล่อง เราทำเป็น hopper นั่นเองแล้วเราก็ทำเป็นกล่องอีกทีเพราะเราจะดักของนั่นเอง ที่เราจะดักของคือตรง แป๊บนึงนะ หานี่ก่อน หาดินนี่ดินมาละ sapling เฮ้ยเหล็กสวย นี่แป๊บนึงนะ หาของกันของมันลอยช้ามาก เฮ้ยเรามีอ้อยเอ้ยเรามีไผ่นี่ว่ะ ปลูกไผ่ไว้เลย ปลูกไผ่ไว้เลย ต้นไม้ไม่โตเฮ้ โอเคไม่เป็นไร นั่นรอต่อไป เราจะทำที่เก็บของก่อน ตรง นะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ ตรงนี้ แล้วก็อย่างนี้ ดูดิของเข้าไหม ดูของจะเข้าไหม เราลองโยน เข้าปะ เฮ้ยนี่ของ เข้าไหม เฮ้ยเข้าเว้ย เย้วยาว นี่เป็นไงเก็บไว้ไปเราได้ที่เก็บของมา1 EA กับไผ่กองโตเย่ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ครับดาบครับดาบดาบไม่เอาดาบเหล็ก ดาบนี้ก่อนเลยมาดิ เอาหายก็มาก็มาก็มา ก็มา ก็มาดิก็มาอุ้ยตกใจโอ้ย ก็มาก็มา เฮ้ยเหล็ก เอาเหล็ก เหล็ก ได้ละไอ้พวกซอมบี้เมื่อกี้คือซอมบี้ใต้น้ำนะครับผมคือมันอันตรายมากถ้ามันมีตีศูนย์ตีศูนย์คืออะไรไทเดนนั่นแหละตีศูนย์สามง่าม นะจ๊ะ เก็บของไปตอนนี้ เรามีหน้าที่เก็บของห้ามบ่น <laughs> เรามีหน้าที่เก็บของนะห้ามบ่นนะจ๊ะได้ละเราเอา hopper มา เนี่ยฮะ เพราะเราจะทำอย่างนี้ไงล่ะโอเคเราได้ของมาเป็นเยอะอยู่นะของเยอะอยู่เก็บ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 เราจะทำ อะไรดีเราเอาทองมาทำอะไร โอเค เก็บเก็บเฮ้ยเหล็กเก็บ มึงจะมาทำไมอ่ะมึงจะมาทำไม ก็มาก็มาก็มา มาทำไม มาทำไมมาทำไม ต่อไปเรื่อยๆนี่ เหล็กก็มี4 อัน เฮ้ยนะครับเตาเผาได้นี่หว่าครับเตาเผาเลย furnace มาแล้ว เราไม่ต้องกลัวอาหารหมดเพราะเรามีขนมปังกินจนเบื่อแน่นอน <laughs> คือพวกวัวพวกอะไรนี้มันต้องรอใช่ไหม คือเนี่ยเรามีหญ้าแล้วใช่ไหมเราจะปูหญ้าให้เต็มไปหมดเลยเพื่อรอวัวเกิดไก่เอ้ยวัวเกิดไก่เกิดนะ เมื่อกี้เสียงลง <laughs> เมื่อกี้เสียงลงอะ ไม่โน เฮ้ เป็นหวัดแล้วมันเสียงหลงนะครับ เก็บไปเรื่อยๆ เก็บไปเรื่อยๆโอเคเราไปครับไอ้นี่กันก่อนเลย อย่างแรก เขาเรียกว่าอะไรวะ สแลบก็อย่างนี้ใช่ไหม นี่ที่ร่อนแร่ ครับว่าทำไมเราไม่มีนี่นี่วะ เฮ้ยเอามั่วหมด นี่คือที่ร่อนแร่ครับ ใช่นี่คือที่ร่อนแร่ โอเคครับสติ๊กมา เพื่อ แล้วต้นไม้โตนะครับจังหวะนี้ต้นไม้โตเราจะรวยกันทันที รวยแบบรวยมหาศาลเลย โอเคเราต้อง มี string หาจากไหนหาแมงมุม กับต้นไม้ต้องรอต้นไม้โตใช่รอต้นไม้โต ไม่แน่ วันนี้เราทำท็อตก่อนละกัน ท็อตทำไงเอาไม้มาวางงี้ก็คือทำท็อตนั่นแหละ เพื่อเราจะได้ท็อตมาใช้นะเจ้า โอ้ <laughs> เกลียดเสียงเนี่ยมันดูแบบแปลกๆอ่ะเข้าใจไหม มันแปลกไหม ก็แปลก เป็นกอง เป็น hopper ไงได้มาอีกอันหนึ่งแล้วว้าวว้าว เอ้ย เอ้ยเหล็กไหล ไหลเข้าไป อ้าวไม่ไหล เอาดินไหลเข้าไป ว่าเรานั่งพูดมาตั้งนาน ทำไมเราไม่ทำแต่แรกวะมันมีวิธีอยู่ครับแป๊บนึงนะ นี่ไง แล้วก็เอา พวกของพวกเนี้ย เฮ้ย IQ 200ว่ะ เนี่ย อ้าว เดี๋ยวนะนี่มันทำน้ำนี่ <laughs> เดี๋ยวได้ ผิดวิธีแป๊บนึงนะ ได้มาแล้วที่หมักปุ๋ย ทำยังไงเดี๋ยวผู้ชมดูนะครับ ดูไว้นะ มันทำยังไงดูไว้ นี่เราจีเนียสมากเลยนะ อ๋อ อ้าว ย่า เย้ได้แล้วปลูก เฮ้ยนี่ไงบล็อกดิน อ๋อนี่แป๊บนึง เอามาทำขนมปังใส่กันเถอะอ๋อ ผมรู้แล้วแบบนี้มันเล่นยังไงนะ มันเล่นอย่างนี้นี่เองเล่นมาตั้งนานมันไม่ใช่แมปมันเป็นแมปเอาชีวิตรอดนั่นแหละถูกแล้ว พูดวนไปวนมาทำไม เอ้ยได้แล้วฮ่ารวยรวย ยังไง ได้แล้วต้นไม้ ไม่โต โตเถอะ โตเถอะหน้า ขนมปังหมด ไม่แน่ โห โตเถอะ อ๋อไม่โต เป็นเพราะพวกนี้แน่นอนเฮ้ย ทำไมอ้อยใส่ไม่ได้อ่ะ เศร้าใจ ดูดิมันจะโตไหมโตเถอะจงโตโอ้ไม่โตอีกเฮ้ย ยากเย็นนะ <laughs> มันยากเย็นนะ สำหรับคลิปนี้ก็มันมีอะไรไม่เยอะนะครับเพราะว่าของเราเพิ่งเริ่มต้นกัน แค่นี้เองนะจ๊ะก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับคลิปนี้จะตัดบางครั้ง ตัด dead air ออกก็คือตัดแบบไม่พูดอะตัดออกนะครับมันจะทีๆหน่อยนะสำหรับคลิปนี้บายครับผมนอนละ เจอกัน EP หน้า